สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลาของกิฟและรายการ Healthy and Beauty กันแล้วนะคะ ตอนนี้กิฟอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ กิฟมาที่นี่นะคะเพื่อที่จะมานี่ค่ะ วารีปุระค่ะ กิฟจะพามาชมการนวดแผนโบราณหรือว่าการนวดแบบวารีบำบัดนะคะ ซึ่งเราไม่ค่อยจะเคยเห็นกันนะคะ กับการนวดวารีบำบัดศาสตร์โดยการใช้น้ำแล้วก็มีสมุนไพรเข้ามาเกี่ยวข้อง จะเป็นอย่างไรนั้น ไม่รอช้าค่ะ ตามกิฟเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะกิฟก็นั่งอยู่กับพี่สุนิชาแก้วล่านะคะ ผู้จัดการวารีปุระสปาธรรมชาติค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่สุนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
พี่สุคะกิฟเดินเข้ามาบรรยากาศที่นี่ออกสไตล์แบบไทยๆแล้วก็ได้กลิ่นของเปปเปอร์มินต์กับ ธรรมชาติบำบัดที่วารีปุระแห่งนี้ ก่อนอื่นเลยกิฟขอทราบความเป็นมานิดนึงว่าที่นี่มีความเป็นมายังไงที่ก่อตั้งที่นี่ขึ้น
ค่ะ วารีปุระนี่ที่จริงแล้ว ก่อตั้งมาได้5 ปีแล้วเป็นเจ้าของคนเดิมแต่เรามาสานต่อได้1
ค่ะ ค่ะ
ปี 2 เดือน
ค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตนิดหนึ่งเจ้าของนี่คือเป็นเจ้าของคนไทย
ใช่ค่ะ เป็นคนไทย
อยู่ที่ ชลบุรีที่นี่เลยหรือว่า
ใช่ค่ะ ที่นี่เลยชลบุรี
ที่นี่กิฟทราบมาว่าที่นี่นอกจากจะเป็นสปาแล้วยังบำบัดด้วยวิธีธรรมชาติมีอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ ก็คือการแช่น้ำสมุนไพร
แช่น้ำสมุนไพร
มันก็คล้ายๆวารีบำบัด
อือหือ
แต่ที่เราเปลี่ยนเป็นแช่น้ำสมุนไพรก็สำหรับคนที่มีปัญหา ที่อยากจะอบสมุนไพรแต่ว่าเขาไม่สามารถอบได้
อืม
พวกที่ปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูง
อืม อืม
พวกโรคหัวใจหรือว่าโรคหอบหืดพวกเนี้ยเขาจะไม่สามารถอบสมุนไพรได้เราก็เลยคิดวิธีใหม่ก็คือมีการแช่น้ำด้วยสมุนไพร
ค่ะ ค่ะ ขอย้อนนิดนึงค่ะที่บอกว่าแตกต่างจากวารีบำบัดก็คือการแช่น้ำสมุนไพร
ใช่ค่ะ
วารีบำบัดคืออะไรอยากให้พี่ช่วยเนี่ยอธิบายนิดนึงว่าวารีบำบัดคืออะไร
ค่ะ วารีบำบัดก็คือการใช้น้ำในการบำบัด ก็คือเกี่ยวกับโรคพวกโรคกระดูกข้อต่ออะไรเงี้ยมันจะมีประโยชน์เกี่ยวกับพวกโรคอย่างนี้
ค่ะ อืม ใช้น้ำมาเป็นตัวช่วยในการนวด
ใช่ค่ะไม่ใช่ใช่ค่ะใช้น้ำเป็น น้ำอุ่นแล้วก็น้ำเย็น
อ๋อ แล้วเวลา
ผสมแล้วจะใช้เครื่องตีเป็นตัวนวดเหมือนเป็นตัวนวด
ใช้ ใช้อ๋อใช้เครื่องตีไปตามร่างกาย
ใช่ค่ะ
ทีนี้มันมีปัญหาเกี่ยวกับคนที่เป็นโรคความดันโลหิต
ค่ะ
ที่เขาไม่สามารถที่เพราะว่าขั้นตอนต้องมีการเข้าอบ ใช่ไหมคะ
ขั้นตอน ไม่ค่ะ
ของวารีบำบัด
ปริบำบัดก็คือแช่ในอ่างแล้วก็ใช้ระบบอุณหภูมิของน้ำ
อ๋อ
น้ำเย็นแล้วก็น้ำอุ่นแล้วก็ตี
อืม
แต่อันนี้สำหรับคนที่เป็นโรครุนแรงโรคหัวใจหรือว่าโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะทำได้อาจจะมีผลกระทบ
อ๋อก็เลยเปลี่ยนเป็นลงไปแช่ในอ่าง
อืม
สมุนไพรแทน
ใช่ค่ะมัน
แล้วสมุนไพรที่บอกนี้ใช้อะไรบ้างคะ
ก็มีไพลขมิ้นตะไคร้ใบมะกรูดลูกมะกรูด
ค่ะ ลูกมะกรูด
ค่ะแล้วก็ใบสะระแหน่พวกนี้
อืม ค่ะอันนี้ผสมหมดเลยหรือว่าเราเลือกเฉพาะชนิดใดชนิดหนึ่งตามที่ลูกค้าต้องการ
คือผสมหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ค่ะเราคัดมาแล้วเลือกสิ่งที่มีประโยชน์คัดมาแล้ว
ค่ะ อยากให้บอกสรรพคุณแต่ละอย่างนิดนึงว่าแต่ละอย่างเนี่ยช่วยในเรื่องของอะไรเกี่ยวกับคนที่ลงไปแช่ในน้ำสมุนไพรบ้าง
ยกตัวอย่างนะคะ
ค่ะช่วยยกตัวอย่างนิดนึงว่าสมมุติว่าใบมะกรูดเราใส่ลงไปแล้วจะช่วยอะไรบ้างหรือว่าตะไคร้อะค่ะเวลาคนที่ลูกค้าที่ลงไปแช่ที่เขาเป็นปัญหาเกี่ยวกับโรคต่างๆในร่างกายเราอะไรเงี้ยจะช่วยในเรื่องบำบัดในเรื่องของอะไรได้บ้าง
ก็คือบำบัดในเรื่องของการ เส้นคลายเส้นพวกนี้จะช่วยได้แล้วก็ใบสะระแหน่ก็คือระบบทางเดินหายใจก็คือเราสูดกลิ่นสมุนไพรเข้าไปมันก็จะช่วยบำบัดเรื่องนี้ได้
อืม ค่ะ ค่ะ นี่ถ้าเกิดสมมติว่าคนที่เป็นไข้หวัดมาแล้วมีเรื่องของอาการไข้หวัดน้ำมูกไหลหรือหายใจไม่สะดวกอันนี้ช่วยได้ไหมคะ
อ๋อช่วยได้ค่ะ
ช่วยได้
แต่อันนี้ถ้ามีไข้ไม่สูงคือไม่มากก็คือแนะนำอยากให้อบสมุนไพร
อืม อบสมุนไพรดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็อาจจะมีใส่ในเรื่องของกลิ่นเข้าไปในตู้อบด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วนอกจากที่จะมีการแช่น้ำอบสมุนไพรแล้ว ยังมีในเรื่องของอะไรอีกบ้างคะที่นี่
ที่นี่ก็ มีเรื่องของผู้หญิงนวดผู้หญิงก็คือนวดคนท้องแล้วก็การทำอยู่ไฟหลังคลอด
อืม อืม
ที่นี้จะเป็นอยู่ไฟแบบโบราณคือ
อืม
ตั้งแต่คนเก่า เขา ยังใช้วิถีแบบโบราณที่นี่จะ
อืม
ยึด แนวทางปฏิบัติก็คือสูตรโบราณเลย
เรียกได้ว่าตั้งแต่ดั้งแต่เดิมคือตกทอดมาเป็นสูตรตกทอดมาตั้งแต่คุณปู่คุณย่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่มีการทับหม้อ คล้ายๆกับการทับหม้อเกลือ
ใช่ค่ะ ทับหม้อเกลือทับอิฐนั่งถ่านนี่แหละแบบโบราณแล้วก็
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้ก็เกี่ยวกับอยู่ไฟ
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามีเรื่องของสมุนไพรมาประคบให้ มดลูกเข้าอู่เร็วขึ้น
ใช่ค่ะนั่นแหละ
ใครที่คลอดลูกนะคะแล้วกำลังมองหาการอยู่ไฟนะคะเรียกได้ว่าของโบราณนี่แหละคือดีที่สุดแล้วล่ะก็มาได้ที่วารีปุระนะคะแล้วนอกจากการที่จะมีอยู่ไฟหลังคลอด หรือการทับหม้อเกลืออบสมุนไพรให้กับคนท้องแล้วยังมีอะไรอีกบ้างคะที่นี่
ก็จะมีการประคบสมุนไพรสมุนไพรสดแล้วก็การอบสมุนไพรสดที่นี่จะเน้นเป็นสมุนไพรสดทั้งหมดเลยผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับในสปาเราก็จะคัดมาเป็นสมุนไพรล้วน
ค่ะ อืม อืม เรียกได้ว่าการที่เรามองหาสปาส่วนใหญ่แล้วสปา ปัจจุบัน
ๆอือฮึ
ก็จะเป็นในเรื่องของกลิ่นอายลาเวนเดอร์หรือว่าอะไรวิธีผ่อนคลายที่เกี่ยวกับดอกไม้นานาชาติมาในเรื่องของการช่วยผ่อนคลายแต่ที่นี่จะปรับสูตรใหม่คือใช้ในเรื่องของสมุนไพรเข้ามาอย่างที่เราได้กลิ่นอยู่นะตอนนี้นะคะคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมได้กลิ่นมากเป็นเรื่องเป็นกลิ่นของเปปเปอร์มินต์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ที่นี่นอกจากเปปเปอร์มินต์แล้วในเรื่องของสมุนไพรก็จะมีพวกกลิ่นตะไคร้กลิ่นใบมะกรูดที่
ใช่ค่ะ ที่ได้กลิ่นนี้ก็คือกลิ่น ลูกค้าทำอยู่ไฟหลังคลอด กลิ่นกลิ่นสุมุนไพรจะลง
อ๋อค ณผู้ชมคะที่กิฟได้กลิ่นไม่ใช่กลิ่นบรรยากาศของร้านนะคะแต่เป็นกลิ่นคุณแม่อยู่ไฟหลังคลอด
<laughs> เป็นกลิ่นสมุนไพรค่อนข้างเยอะใช่ค่ะ
<laughs> เป็นลูกค้าเป็นสมุนไพรที่ออกมาทาง ที่ลูกค้าทำอยู่นั่นเอง <laughs> โอ้โหหอมอบอวนทั่วร้านมากเลยนะคะใครที่กำลังมองหา การบำบัดแบบธรรมชาติก็แนะนำที่วารีปุระที่นี่เลยนะคะเรียกได้ว่าสปาทุกตัว
ค่ะ
เป็นสมุนไพรหมด
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพร ที่เราหาตามบ้านเรือนได้ก็คือเป็นพวกตะไคร้ใบมะกรูดลูกของมะกรูดหรือผลของมะกรูด
ค่ะสมุนไพรไทยๆเรานี่แหละทุกอย่าง
ค่ะเอามาทำได้แล้วก็สมุนไพรต่างๆเหล่านี้ก็จะช่วยบำบัดโรคต่างๆได้ด้วย
ค่ะ
ค่ะนอกจากที่ ส่วนใหญ่แล้วที่คนจะมาเป็นเบาหวานแช่น้ำอย่างที่พี่บอกแช่น้ำสมุนไพร
ค่ะ
พวกเบาหวานความดันต่างๆลูกค้าที่มาใช้บริการเราส่วนใหญ่แล้วจะป่วยเป็นอะไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่ก็จะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเงี้ยปวดเส้นมาเป็นนู่นมาเป็น
อืม อืม
เมื่อยตัวเมื่อยอะไรมาเขาก็จะ มองหา
อย่างที่พี่บอกว่าปวดเมื่อยอันนี้จับเส้นแบบแผนไทยไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จับเส้นแบบแผนไทย
เราไม่ถึงขนาดว่าเป็นการ เป็นหมอเส้นอะไรเงี้ยแต่ของเราจะเน้นหลักสุขภาพ
อืม
นวดเพื่อสุขภาพ
อืมก็คือใครที่ไม่ชอบเจ็บ
โดย ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับของการนวดแผนไทยที่นี่ก็จับเส้นได้แต่ว่าไม่เจ็บถึงอย่างนั้น
ค่ะไม่ใช่ถึงขนาดว่าที่เขาเรียกว่าจับเส้นดึงเส้นอะไรไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
โดยที่ อ๋อก็ประมาณว่าผ่อนคลายสปาเบาๆไปแต่ว่าก็ได้เรื่องของคลายเส้นด้วยอย่างนี้เวลาเราใช้สมุนไพรคนที่มาปวดกล้ามเนื้อเราคลายยังไงอะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็เราก็จะแนะนำตามอาการของลูกค้าก็คือสอบถามลูกค้าว่าวันนี้เป็นอะไรมาปวดเมื่อย
อืม อืม
ต้องการจะนวดแบบไหนอะไรเราก็จะแนะนำว่าเออปวดเมื่อยนี่ก็คือ มีอาการด้วยไหมถ้ามีอาการด้วยไหมก็จะแนะนำว่าอดสมุนไพรก่อนแล้วค่อยนวดมันจะดีกว่า
อืม
เราจะเน้นประโยชน์หลักประโยชน์ต่อลูกค้า
อืม
ต้องถามสอบถามก่อน
ค่ะ
ค่ะ
เพราะแต่ละคนปวดเมื่อยมาไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันอาการไม่เหมือนกันค่ะ
ค่ะแล้วอย่างที่เป็นโรคที่ทางร้านรับที่แบบว่าสุขภาพแย่ที่สุดคือโรคเกี่ยวกับอะไรอะคะ
สุขภาพแย่ที่สุด
ที่มาใช้บริการกับทางร้านหรือว่าความดันอะไรอย่างนี้แย่ที่สุด
อืม ถ้าเป็นโรคพวกนี้เราก็ไม่แนะนำเราคือเราไม่นวดคือเขาห้ามก็คือไม่นวดค่ะ
อ๋อ ไม่นวดก็คือถ้าจะใช้บริการคนที่เป็น สุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของเบาหวานความดันโลหิตหรือว่า
อือฮึ ที่เป็นโรคติดต่อร้ายแรงอะไรแล้วก็
อาการ อ๋อแล้วก็จะไม่นวด
ซึ่งเขาห้ามว่าไม่สามารถนวดได้อะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะแต่ก็จะใช้ในเรื่องของวารี แช่น้ำสมุนไพรแทนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะช่วยได้
เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันใช่ไหมคะว่าน้ำสมุนไพรที่
ค่ะได้ค่ะ
ลูกค้าลงไปแช่หรือว่าคนที่เป็นเกี่ยวกับโรคต่างๆเหล่านี้ลงไปแช่เป็นอย่างไรใช่ไหมคะอันนี้พี่มีเตรียมไว้ให้เราให้คุณผู้ชมทางบ้านดู
มีแล้วค่ะ ค่ะมีแล้วค่ะ
ค่ะตอนที่ใช้สมุนไพรอันนี้ ใช้สมุนไพร กลิ่นอะไรคะ มีกลิ่นไหมหรือว่าเป็น
อันนี้ไม่ได้ผสมกลิ่นคือกลิ่นสมุนไพรธรรมชาติเลย
อ๋อไม่มีผสมกลิ่นไม่มีแต่งกลิ่น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าได้กลิ่นนี่ก็คือกลิ่นจากสมุนไพรธรรมชาติเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะกลิ่นจะออกมาเป็นตะไคร้มะกรูดอะไรกลิ่นธรรมชาติออกมาเลยค่ะ
อ๋อค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะคะว่าการแช่น้ำแบบวารีบำบัดก็คือน้ำสมุนไพรที่กลิ่นนะคะไม่มีการแต่งสีแต่งกลิ่นใดๆทั้งสิ้นนะคะที่วารีปุระสปาธรรมชาติแห่งนี้เดี๋ยวเราจะได้ชมกันค่ะว่ามีส่วนผสมของอย่างที่พี่เขาบอกสมุนไพรอะไรบ้างและจะหน้าตาเป็นแบบไหนและจะช่วยในเรื่องของอะไรได้บ้างเดี๋ยวไปติดตามช่วงที่2ค่ะ ช่วง Beauty Tip
สำหรับวันนี้นะคะหมอมีเคล็ดลับหน้าขาวใสมาฝากคุณสาวๆนะคะ อย่างแรกคุณควรจะต้องทาครีมกันแดดทุกวันนะคะ โดยเฉพาะครีมกันแดดที่สามารถป้องกัน UVA และ UVB ได้นะคะ หลักการง่ายๆ เลือกครีมกันแดดที่มี SPF 30 ขึ้นไปค่ะ ทาทุกเช้านะคะ ก่อนออกแดดสักครึ่งชั่วโมงค่ะ จะทำให้ประสิทธิภาพของครีมกันแดดนั้นได้ผลดี และควรจะต้องทาซ้ำอีก 2-3 ชั่วโมง ถ้าเรายังอยู่ในกลางแดดนะคะ แต่ถ้าวันไหนที่จะไปท่องเที่ยวออกแดดจัดๆจริงๆ เช่น ไปปีนภูเขาไปเที่ยวทะเล หรือไปออกรอบตีกอล์ฟนะคะ ก็คงต้องใช้ครีมกันแดดที่ SPF สูงขึ้น อาจจะต้องใช้ SPF 50 ขึ้นไปนะคะ เพื่อช่วยให้ผิวของเราไม่ไหม้เกรียมจากแสงแดดค่ะ อย่างอื่นที่เราจะช่วยทำให้ผิวของเราขาวใสได้ เช่น เราจะต้องใส่หมวกนะคะ กางร่มค่ะ หมวกและร่มเนี่ยมี SPF สูงกว่าครีมกันแดดอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อทาครีมกันแดดแล้วอย่าเอาหน้าสู้แดดค่ะ ยังไงก็คงจะต้องช่วยกันใส่หมวกกางร่มเพื่อผิวสวยของเรานะคะ ครีมบำรุงผิวที่ใส่ whitening หรือว่าครีมบำรุงผิวที่เป็นกลุ่มของกรดวิตามิน A มีส่วนสำคัญที่จะทำให้ผิวของเรานั้นผลัดเซลล์ได้ดี และหน้าของเราขาวใสนะคะ ก็อย่าลืมแต่ว่าตัวกรดวิตามิน A ในช่วงแรกๆอาจจะต้องระวังการใช้นิดนึง เพราะอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองช่วงแรกๆค่ะ อาจจะต้องปรึกษาคุณหมอในเรื่องของการใช้ครีมกรดวิตามิน A นะคะ อย่างอื่น คงต้องดูแลรักษาสุขภาพกายนะคะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 8 แก้ว ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่และมีประโยชน์ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ ดูแลสุขภาพจิตให้ดี งดเว้นความเครียดนะคะ เพราะความเครียดก็ทำให้วัยของเรามาและหน้าเราไม่ขาวใสค่ะ
นี่คือสมอง วันนี้สมองกำลังอยู่ในอันตราย ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เพศอะไร วัยไหน ทุกอย่างจะแย่ลง
โรคสมองติดยา คนใช้ยาเสพติด สมองส่วนคิดจะถูกทำลาย สมองส่วนอยากจะมีอิทธิพลมากกว่าทำให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล ผู้ติดยาเสพติดคือผู้ป่วยรักษาได้ แต่อย่ารอช้านะครับ จะสายเกินไป
โรคสมองติดยารักษาได้ โทร 1165
คุณอยากได้อะไรเพื่อความสุขในชีวิต
ก็ทีวีจอยักษ์สิครับ ไว้ดูหนัง ดูบอล และนี่ไงครับ ทีวีจอยักษ์ของผม
รถสักคันจะได้ไปทำงานสะดวกสบาย นี่แหละค่ะรถประจำตำแหน่งแถมไม่ต้องขับเอง
ป้าขอแค่ไม่ต้องเป็นหนี้ให้ทำมาค้าขึ้นอย่างนี้ทุกวันก็พอใจแล้ว
ถ้าไม่ใช้จ่ายเงินเกินตัวชีวิตก็มีความสุข เพราะความสุขอยู่ที่ใจไม่ใช่สิ่งฟุ่มเฟือย สคบปรารถนาให้คนไทยใช้ชีวิตอย่างพอเพียง
วันนี้คนไทยติดเชื้อ HIV กว่า 500,000 คน และส่วนใหญ่ไม่รู้ตัว
ไปบ้านเขาปะ
คิดเรื่องอย่างว่าแงะเลยอะทำไงดีเนี่ย
นิ่งแบบเนี้ยโอเคชัวร์
ผ่านใครมาบ้างก็ไม่รู้ จะยอมใช้ถุงยางหรือเปล่า
ไม่มีถุงยางนี่นะแต่ครั้งเดียวไม่เป็นไรมั้ง ไปปะ
โอกาสเสี่ยงติดเชื้อ HIV อยู่ที่คุณ คิดหาทางเลือกป้องกันทุกครั้ง
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพและความงาม พบกับรายการ Healthy and Beauty ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 16 น.ถึง 16:30 น.อย่าลืมพบกันนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาสู่ในช่วงที่ 2 ของรายการ Healthy and Beauty กันแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะกิฟและพี่สุนะคะจะพาคุณผู้ชมมาดูวิธีการแช่น้ำสมุนไพรในการบำบัดรักษาโรคเบาหวาน หรือว่าผู้ที่เป็นความดันโลหิตนะคะ รวมไปถึงใครที่อยากจะมี การทางเดินหายใจที่ดี ระบบทางเดินหายใจที่ดีนะคะ
ผ่อนคลาย
การสูดดมกลิ่นสมุนไพรเข้าไป วันนี้นะคะกิฟมีพรีเซนเตอร์ <laughs> นางแบบตัวแทนกิฟนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่เขา ต้องขั้นแรกคือให้ลงไปในแช่ในอ่างน้ำนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่พรีเซนเตอร์ของเราแช่น้ำค่ะ <laughs> ตัวแทนกิฟอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม <laughs> ไม่เคยทำอะไรเอง <laughs> อย่างที่เห็นตรงนี้นะคะ พี่ก็จะมีในเรื่องของ
อืม
ใบมะกรูด
อืม ใช่ค่ะ
ลูกมะกรูดอันนี้นะคะ แล้วก็ ตะไคร้
ค่ะ
อันนี้ที่เราจะผสมลงไป
อันนี้ ก็จะเป็นน้ำผสมสมุนไพรที่เราต้มแล้วก็เอากรองออกมาเอาแต่น้ำ
อ๋อ
ใช่นี่ก็คือสมุนไพร
อันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ สมุนไพรที่พี่เขาต้มนะคะ แล้วก็เอาแต่น้ำ
ค่ะเอามาผสม
แล้วก็ มาผสมกับน้ำในอ่างนี้นะคะ
น้ำอุ่นน้ำเย็นอันนี้จะเป็นน้ำอุ่น
อ๋อ อันนี้ก็คือผสมน้ำอุ่นนั่นเอง น้ำอุ่นต้องวัดระดับไหมคะว่าอุณหภูมิต้องประมาณขนาดนี้
คืออุณหภูมิก็
หรือเรากะเอา
กะเอา
กะเอาแต่ที่
ไม่ให้ร้อนเกินแล้วก็ไม่เย็นเกิน
ค่ะ แต่ที่เราเน้นก็คือสมุนไพรอันนี้
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นสด
พี่ช่วยย้ำอีกทีว่าสมุนไพรที่ใช้ในการกรองมาผสมน้ำมีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะก็มีไพลขมิ้นแล้วก็ใบมะขาม
อืม อืม
ตะไคร้มะกรูด ใบมะกรูด
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยค่ะนอกจากจะช่วยในการบำบัดแบบวารีบำบัดนะก็คือการรักษาแบบแช่น้ำแบบนี้แล้วยังช่วยในเรื่องของผิวพรรณด้วยนะคะเพราะว่าส่วนประกอบต่างๆที่เราเห็นอยู่ก็คือส่วนประกอบของสมุนไพรที่เอามาพอกผิวเพื่อความสวยงามของผู้หญิงเราเนี่ยแหละในแบบ
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
แผนโบราณ ค่ะอันนี้ เราขอวางไว้ก่อนอันนี้เราแช่ประมาณกี่นาทีอะคะ
อือฮึ 30 นาทีค่ะ
30 นาทีก็คือให้แช่อย่างนี้
ค่ะ
เราต้องมีการ ขัดผิวหรือว่าอะไรไปด้วยไหมคะในการทำหรือว่าให้ลูกค้าแล้วแต่เขาสะดวกเลย
ให้ แล้วแต่ลูกค้าจะอยู่ในท่าไหนแช่ท่าไหน
ก็คือเราจะให้อยู่ในห้องนี้ส่วนเราก็จะไม่เกี่ยวละ
ไม่เกี่ยว
<laughs> เราก็จะออกไปแล้วก็คุณผู้ชมที่อยากสนใจอยากจะมาแช่น้ำอันนี้อย่างที่ได้บอกไปก็คือแบบวารีบำบัดแบบนี้นะคะก็คือศาสตร์การบำบัดโดยการใช้น้ำนั่นเองก็คือจะลงไปแช่ประมาณ30นาทีเพื่อบำบัดรักษาโรคคนที่เป็นความดันเบาหวานที่ไม่สามารถที่จะอยู่ในตู้อบได้
ค่ะ ความร้อนอบสมุนไพรอะไรได้
อ๋อที่จะอยู่ใน
ต้องใช้วิธีแช่
ความร้อนของตู้อบ
ค่ะ
หรือว่าสมุนไพรบางชนิด
คนธรรมดาปกติก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นร้อนค่ะ
อ๋อ
<laughs> ก็คือผ่อนคลาย
<laughs> ค่ะผ่อนคลายก็ได้ศาสตร์ของความผ่อนคลาย
ค่ะ ก็มีประโยชน์กับการปรับสมดุลของร่างกายได้น้ำอุ่นน้ำร้อนน้ำสมุนไพรพวกนี้
อืม ค่ะแล้วนอกจากที่จะมีวารีบำบัดกับผ่อนคลายใครที่อยากจะผ่อนคลายแบบวารีบำบัดแล้วยังมีเรื่องของอะไรที่พี่กระซิบบอกกิฟมาว่าเรื่องของคุณแม่หลังคลอด
ใช่ค่ะที่นี้จะเน้นเรื่องคุณแม่
ค่ะ
จะมีลูกค้าเข้ามาที่นี่เยอะเรื่องชื่อเสียงเรื่องคุณแม่หลังคลอดก็คือการทำอยู่ไฟหลังคลอดแบบโบราณวารีปุระจะเน้น
อ๋อ
สูตรโบราณเลยครบขั้นตอน
อืม
ครบวิธีขั้นตอนก็คือสูตรโบราณและสมุนไพรก็จะเป็นสมุนไพรสดๆค่ะเป็นสมุนไพรไทยๆของเรา
อืม ค่ะ ค่ะก็คือคุณแม่หลังคลอดคนไหน
ค่ะ
ที่กำลังมองหาการอยู่ไฟแต่ว่ายังหาไม่ได้ก็ที่วารีปุระนะคะยินดีที่จะให้บริการทุกท่านที่อยากจะมาอยู่ไฟกับคุณแม่หลังคลอดด้วยการเรียกว่าการทับหม้อเกลือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยการใช้ใบพลับพลึงซึ่งทางร้านก็มีอยู่เนี่ย
มีพร้อม
<laughs> มีพร้อมนะคะ
ค่ะ
แต่นอกจากนั้นแล้วอย่างที่บอกไปการแช่น้ำแบบวารีบำบัดแบบนี้ซึ่งเราก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันว่าการที่ลงไปรักษาร่างกายหรือการผ่อนคลายแบบการแช่น้ำสมุนไพรเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคนไหนที่สนใจอยากจะมาลอง มาได้ที่ไหนคะ
ที่วารีปุระสปาธรรมชาติค่ะ
ค่ะมีเบอร์โทรศัพท์ไหมคะ
มีค่ะ 038312581 หรือ 0815838593
อันนี้ติดต่อโดยตรงกับพี่สุเลยค่ะ
สุค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าใครที่อยากจะมาริมลอง กันละกับการ ลงไปแช่น้ำแบบวารีบำบัดแบบนี้
อือฮึ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดที่ดูรายการ Healthy and Beauty อยู่ อยากจะมาลองทำดูหรือว่ามาลองผ่อนคลายแบบนี้ดู พี่พอที่จะมีส่วนลดกับคอร์สนี้ไหมคะ สมมติว่ามาจากรายการโทรมาบอกว่ามาจากรายการ
อ๋อ
Healthy and Beauty ดูรายการอยู่
อ๋อเฉพาะคนที่ดูรายการนี้อยู่ก็จะลด10%อันนี้ค่ะ
โอ้ คุณผู้ชมคะรีบโทรเลยนะคะ ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อทางพี่สุโดยตรง บอกเลยนะคะว่ามาจากรายการ Healthy and Beauty พี่สุใจปั้มค่ะ <laughs> ลดให้ 10% เลยนะคะ โอ้โห ไม่พลาด ห้ามพลาดเลยทีเดียว เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศ การ บำบัดและผ่อนคลายแบบวารีปุระที่นี่ก็คือการบำบัดด้วยน้ำ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูกัน เดี๋ยวทางเราจะไม่เกี่ยวละ เดี๋ยวออกไปนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ดูสัมผัสความผ่อนคลาย เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมกับการผ่อนคลายแบบวารีบำบัดนะคะ การผ่อนคลายโดยใช้น้ำเป็นส่วนประกอบ เรียกว่าศาสตร์แห่งน้ำนั่นเองค่ะ กับการบำบัดไปพร้อมๆกับสมุนไพรไทยพื้นบ้านที่เราหากันได้ง่ายตามท้องตลาด หรือว่าตามบ้านทั่วไปนะคะ เรียกได้ว่าเป็นที่น่าภาคภูมิใจมากเลยใช่ไหมล่ะคะ กับสมุนไพรไทย กับการบำบัดกับการผ่อนคลายแบบไทยๆคุณผู้ชมคะใครที่มีเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงาม เคล็ดลับสุขภาพต่างๆนะคะ อยากจะให้กิฟไปนำเสนอนะคะสำหรับใครที่มีเรื่องราวแบบนี้นะคะ ก็ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ หรือว่าจะโทรศัพท์มาพูดคุยกับกิฟก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกิฟต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับตอนหน้านะคะกิฟมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ